ค่ะสวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ YouTube Channel ไพ่ยิปซีนครปฐมแอ๊ฟ นัฏฐ์ฌานันกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะค่ะ อี พี นี้ก็เป็น Pick a Deck เลือกกองการ์ดทำนายดวงกันเหมือนเดิมเลยนะคะ กับหัวข้อ Pick a Deck ในวันนี้นะคะ มีชื่อว่าเขาคนนั้น พูดถึงคุณกับคนอื่นรอบตัวเขาว่ายังไงบ้างนะคะ เขาคนนั้นในที่นี้ก็ เงื่อนไขคือความสัมพันธ์แบบ หนุ่มสาวชู้สาวความรักเสน่หาอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เป็นแนว feel แฟนมาถามถึงแฟนเรามาถามถึงคนคุยมาถามถึงคนที่เราแอบรักแอบชอบก็ได้นะคะ ที่แบบเป็น feel feel ความรักเสน่หานั่นนู่นนี่ ค่ะ นึกหน้าเขานึกชื่อเขาในใจแล้วแล้วก็อ่ะเลือกกองไพ่นะคะ คือเราจะดูพลังงานว่าเออแฟนเราคนที่เราชอบเนี่ยในเชิงเสน่หาความรักคนเนี้ย เขาพูดถึงตัวคุณกับคนอื่นรอบตัวเขาว่ายังไงบ้างเอาพลังงานล่าสุดเลยนะอ่ะโอเค กติกาเหมือนเดิมเลยนะคะ ให้ทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนี้นะคะ หลับตาตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือนะคะ จากนั้นให้ท่านนึกถึงหัวข้อที่แอปตั้งไว้นั่นก็คือ เขาคนนั้นนึกหน้านึกชื่อนะคะ ตั้งจิตถึงเขานะคะอ่ะ พูดถึงตัวคุณ กับคนอื่นๆรอบตัวว่ายังไงบ้างนะคะ เอาแบบเออเขาเมาเราว่าไง <laughs> เขาพูดถึงเรากับคนอื่นว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ พอเราอธิษฐานเสร็จแล้ว feel แฟนนะนะทุกคนไม่ไม่เอาแบบคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะเอาเป็นแนวแฟนๆความรักเสน่หาแอบชอบอะไรพวกนี้นะอ่ะเมื่ออธิษฐานเสร็จลืมตาขึ้นมาจะพบกับกองไพ่ทั้งหมดสามกองด้วยกันกองแรกจะเป็นแพนด้ากองที่สองจะเป็นเพนกวินและกองสุดท้ายจะเป็นสิงโตนะคะโอเคค่ะแอปจะให้เวลาทุกท่านราวๆหนึ่งนาทีในการตั้งจิตอธิษฐานและเลือกกองไพ่ที่ท่านถูกชะตานะคะอย่าลืมนะคะนึกหน้านึกชื่อเขาในใจนะคะเขาพูดถึงคุณกับคนอื่นๆรอบตัวเขาว่ายังไงบ้างนะคะเอาแบบล่าสุดเลยเอาพลังงานล่าสุดเลยว่าว่าล่าสุดเขาพูดถึงคุณกับคนรอบตัวว่ายังไงนะคะโอเคค่ะหนึ่งนาทีตั้งจิตอธิษฐานและเลือกกองไพ่นะคะเริ่มเลยจ้า โอเคค่ะ หวังว่าทุกท่านน่าจะเลือกกองไพ่ที่ถูกใจกันได้แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวแอปจะเริ่มกองแรกกองที่หนึ่งนั่นก็คือแพนด้าก่อนเลยนะคะ เก็บที่เหลือออกก่อนนะคะ ค่ะ กองแพนด้าคะเขาคนนั้นที่คุณนึกหน้านึกชื่ออยู่ตอนนี้ พูดถึงพูดถึงตัวคุณกองแพนด้ากองที่หนึ่งเนี่ยกับคนอื่นรอบตัวเขาว่ายังไงบ้าง เอาพลังงานล่าสุดเลยนะ มาดูกันเลยค่ะ feel feel แฟนความรักนะคะ แอบรักแอบชอบคนคุยได้หมดเลยนะคะ ค่ะส่องไม้เท้าค่ะ สามไม้เท้านะคะ หกเหรียญ หนึ่งดาบ คิงเหรียญ ควีนถ้วย เออแอปแอปมองว่ากองแพนด้า แอปว่าเขาเขาอะเขาคนที่คุณมาถามนึกหน้านึกชื่ออะไรเนี่ย เขาพูดถึงคุณ น่าจะพูดกับเพื่อนเขาอะค่ะเพราะเพราะแอปเห็นเป็นไพ่เพื่อนฝูงแต่อาจจะเป็นเพื่อนแบบว่าไม่ได้สนิทมากนะเป็นเป็นแต่ก็เป็นเพื่อนนะอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเป็น feel แบบสังคมของเขาอะค่ะเพื่อน connection สังคมเพื่อนร่วมงาน อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เห็น เห็นว่ามีมีไปพูดกับ คนคนที่เป็นแบบสนิทจริงๆก็มีอาจจะพูดกับพี่ชายหรือพูดกับ คนคนในครอบครัวที่เป็นแบบคนสนิทจริงๆหรือเป็นอารมณ์เหมือนพี่ชายที่เขานับถือหรือ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขานับถืออะไรอย่างเงี้ยแอปแอปว่าเขาพูดว่ะพูดพูดหลายกลุ่มมากเลยอะเออมีทั้งเพื่อน connection ในเรื่องงานแล้วก็คนที่เขาศรัทธาเคารพนับถือถามว่าเขาพูดถึงคุณประมาณไหน เขาเขาบอกว่าคุณ เป็นคนดีอะจิตใจดี เป็นคนที่เขารู้สึกว่าใช่อะเออเหมือนไม่ได้พูดเยอะนะแต่พูดพูดสั้นๆแต่ แต่ได้ใจความได้ใจความแบบเหมือนเหมือนเขาเขาเขาน่าจะพูดในลักษณะว่า ผู้หญิงคนเนี้ยเออเขาเขาพูดถึงเราว่าผู้หญิงคนเนี้ยเออ เหมือนเหมือนเขาสัมผัสได้ว่าเป็นคนจิตใจดีอะเหมือนผู้หญิงคนนี้ นิสัยดีน่ารัก ถ้าถ้าเขาได้เราไปเป็นแฟนหรือไปเป็นภรรยาเขาน่าจะโชคดีมากเพราะเราอะเหมาะที่จะเป็นเป็นควีนถ้วยอะเป็นคนที่เขาเลือกแล้วรักแล้วอยากได้มาแต่งงานอยาก ไม่รู้นะความสัมพันธ์ยังไงก็ตามอะแต่เขาพูดดีอะเขาพูดดี เขาเขาเขาไปพูดเยอะด้วยนะ <laughs> เหมือนพูดพูดหลายคนหลายกลุ่มอะอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ทั้งทั้งสนิทและไม่สนิทอะไรเงี้ย connection ในวงงานเขาแล้วก็ไปพูดกับคนที่เขาเคารพนับถือเป็นผู้ใหญ่ที่เขาศรัทธาอะไรเงี้ยเขาเขาก็เป็น feel ประมาณว่าเนี่ยคนเนี้ยผมรักคนนี้นะผมเลือกคนเนี้ยผมรู้สึกว่าผู้หญิงคนเนี้ยเป็นเป็นคู่บุญอะไรเงี้ยเป็นผู้หญิงที่แบบถ้าผมได้ไปเป็นภรรยาได้ไปแต่งงานได้เป็นแฟนมันจะเป็นอะไรที่ผมรู้สึกผมได้รับชัยชนะอะไรเงี้ยหนึ่งดาบผมรู้สึกว่าผมได้ ได้เหมือนปีนยอดเขาเอเวอเรสต์แล้ว เหมือนไปปักธงว่าเป็นไทยแลนด์นะเป็นชื่อผมอะไรประมาณเนี้ยเป็นคนที่พิชิต ความสำเร็จได้เหมือนเหมือนเขาดูภูมิใจในตัวเราอ่ะเขาเหมือนไปพูดว่าเราเป็นผู้หญิงที่ดีอ่ะ เป็นกุลสตรีเป็นอะไรที่แบบทั้งสวยหวานน่ารักนิสัยดีจิตใจดี ถ้าเธอมาอยู่เคียงข้างผมเธอน่าจะเป็น เป็นเป็นแม่ของลูกที่ดีหรือเป็นภรรยาที่ดีอยู่เคียงข้างผมรักผมดูแลผมและผมก็เลือกคนนี้แหละคนนี้นี่แหละคือคนที่ใช่และเป็นคู่บุญของผมเอ้ยเขาพูดถึงเราโคตรดีเลยอะเหมือนแสดงความชัดเจนจริงจังจริงใจว่าเลือกเราอะไรอย่างเงี้ยว่าต้องเป็นเราอะไรประมาณเนี้ยเฮ้ยพูดดีพูดดีอยู่ อ่ะประมาณนี้นะ เผลอๆกองเนี้ยน่าจะเป็นแฟนกัน หรือเพิ่ง หรือเขาน่าจะแบบ เฮ้ย อยากจะเลื่อนสถานะเราแล้ว กองแพนด้าเนี่ย อ่ะ ทีนี้มาดูคำแนะนำจากไพ่เพิ่มเติมว่า ไพ่จะแนะนำอะไรคุณกองแพนด้าเพิ่มเติมเกี่ยวกับกรณีเรื่องเขาพูดถึงคนอื่นรอบตัวคุณยังไงนะคะ ล่าสุดนะคะ อ่า ได้ไพ่เด็กไม้เท้านะคะ ควีนไม้ค่ะ อุ๊ย Empress โอ้ my god ห้าเหรียญเหรอ ทำไมอ่ะ สามถ้วย ห้าเหรียญ เดี๋ยวขยายห้าเหรียญหน่อย เดอะซัน อุ้ย แอป แอปว่าคนกองนี้มีลุ้นได้ ได้แต่ง ได้แต่ง เหมือนประมาณว่า ไพ่ ไพ่บอกว่าไม่ว่าคุณกองแพนด้ากับ กับผู้ชายหรือเพศตรงข้ามเนี่ย ที่ ที่คุณมาถามถึงเนี่ยว่าเขาพูดถึงคุณ ถึง อ่า กับคนอื่นรอบตัวยังไง แอป ไพ่บอกว่าเนี่ย เนี่ย คู่เนี้ยมีลุ้นไปถึงการแต่งงาน ไปถึงการเป็นครอบครัวมีลูกมีเต้าหรือมันมีข่าวดีเกิดขึ้นน่ะ เออ มันเหมือนกับว่า แอป แอปไม่รู้นะว่าสถานะความสัมพันธ์ของพวกคุณถึงขั้นไหนกันแล้ว เช่น เพิ่งคุย เพิ่งจีบ แอบชอบ หรือเป็นแฟน หรืออะไร มัน มันดีอะ เขาพูดถึงคุณดีมาก เขาให้เกียรติเรา เขา เขาอยาก เหมือนกับ เขา เขาพูดถึงคุณเหมือนกับว่าคุณเป็น Empress เป็นเจ้าหญิง เป็นผู้หญิงที่แบบเขาอยากได้มาแต่งงาน แบบมาเป็นเมีย เป็นแม่ของลูก อยากแต่งงานกับคนเนี้ย แต่ แต่แอปไม่รู้นะว่าบางพลังงานผู้ชายบางคนเขา เขามีปัญหาเรื่องเงินไหม ฐานะต่ำต้อยกว่าเราไหม หรืออายุน้อยกว่าเราก็ได้ หรือมันมีความต่างกันเรื่องชนชั้นวรรณะอะไรบางอย่าง เขา เขาท้อเหมือนกันนะ แต่เขาอะจะไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา เขาจะพิชิต พิชิตอุปสรรคไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม เขาจะเอาเรามาแต่งงาน เอาฉันจะเอาเธอมาเป็นแฟนให้ได้ เธอได้ยินไหม ประมาณนี้นะคะ แฟน คนคุยเรื่องเลื่อนเป็นแฟน จากแฟนเลื่อนเป็น เรื่องเลื่อนเป็นผัวเมียแต่งงาน จากนั้นเลื่อนเป็นมีลูก มีครอบครัว มีความสุข เออ คือมันดีอะ กองเนี้ยดีเหมือนโดน โดนเลื่อนสถานะอะ เออ ประมาณเนี้ย <coughs> เหมือนไพ่ ไพ่บอกว่าเนี่ย เนี่ย คู่เนี้ยมีลุ้น มีลุ้น <chuckles> มีลุ้นได้เป็นแฟน มีลุ้นได้เปิดตัว มีลุ้นได้ไปถึงขั้นเป็นครอบเป็นครัวกัน เพราะเขาดูแบบ ดูเลือกเราแล้วอะ ดูแบบเราคือคนที่ใช่ ถึงแม้อุปสรรคจะมี แต่เขาจะไม่ยอมแพ้ เขาจะสู้อะไรอย่างเงี้ย แล้วมีโอกาสที่จะได้สำเร็จได้ลงเอยกันด้วยนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็คือคำตอบของกองแพนด้าโคตรดีอะนะคะ แต่งเมื่อไหร่บอกด้วยนะว้ายแพนด้าฟิวแล้ว อ่ะต่อไปกองที่สองนะจ๊ะกองเพนกวินจ้า กองเพนกวินเขาคนนั้นที่คุณนึกหน้านึกชื่ออยู่ในใจเนี่ยที่คุณมาถามเนี่ยเขาพูดถึงคุณกับคนรอบตัว เขาล่าสุดเลยแต่พลังงานล่าสุดเลยคุยว่ายังไงบ้างอ่ะมาดูกันเลยค่ะคุณกองเพนกวิน feel แฟนนะจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอมไอ้นี่ เออฉันไอ้นี่นิดนึงนะเงื่อนไขคือ feel แฟนนะ feel แฟนคนคนแอบรักแอบชอบแฟนสามีภรรยาอะไรประมาณนี้นะโอเคค่ะมาดูกันเลยจ้ะ สิบดาบค่ะ แปดเหรียญ ไนท์ดาบ Judgment อืม อืม Justice โอ้ยตายแล้วขนลุกไม่เปิดต่อแล้วนะไม่เปิดต่อแล้วอ่ะขยายสิบดาบหน่อย Judgment Justice นี่มันโคตรจริงจังเลยอะ สิบดาบคืออะไรอะสิบดาบ หือ แรงเหี้ยๆอ่ะโอเค ถามว่าพูดถึงคนเนี้ยที่คุณมาถามเนี่ยเพนกวินจ๋าเขาพูดถึงเรื่องคุณเพนกวินกับคนอื่นรอบตัวเขาว่ายังไง แอปแอปว่านางนางพูด นางพูดแล้วนางดูบ้าๆดูคลั่งๆไงไม่รู้อะน่ากลัว <laughs> รู้สึกว่าพลังงานเหมือนกับ ถามว่าเดี๋ยวก่อนแอปแอปขยายเพิ่มได้ป่ะว่านางไปพูดกับใครไออีรอบตัวมันอะ ฤาษีเหรอ น่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่เดี๋ยวก่อนนะ อุ๊ยเขาไปปรึกษา อุ๊ยจริงจริงอารมณ์เหมือน ไม่ไม่เป็นพ่อไม่พ่อก็เป็น ลุงลุงอะไรพวกเนี้ยเหมือนเป็น feel คนคนมีอายุอะ เหมือนดูปรึกษาพ่อเขาหรือเขาไปปรึกษาแบบพี่ชายเขาก็ได้หรือ เป็นคนในครอบครัวเลยอะแต่แต่เป็นอายุแก่แล้วอะที่เขาเป็นญาติเขาอะอะเป็นเป็นญาติเขาเขาไปปรึกษาจริงๆนะเขาพูดถึงจริงๆอะเออไพ่ไพ่พูดถึงมันขึ้นอะ ถามว่าเขาพูดถึงประมาณไหนนะคะ เขาเขาดูเหมือนกับว่า เขาเขาจะไม่ยอมเสียคุณไปอ่ะ เออ เขาไม่ยอมเสียคุณไปอ่ะ สิบดาบ Devil เขาดูคลั่งรักคุณรุนแรงมากอ่ะ เขาจะไม่ยอมเสียคุณไป และตัวเขาอ่ะจะพยายามทำงานเว้ยแปดเหรียญ ทำงานเก็บเงินหรือเขาจะสู้อ่ะ Knight ดาบ เพื่อจะเอาคุณมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน Judgment Justice จดทะเบียนสมรส เออ เปิดตัวหรือทำทุกอย่างให้มันถูกต้องจริงจังยังไง คนคนนี้เพนกวินเนี่ย ก็คือคู่ของเขา คือชะตาฟ้าลิขิตคือเนื้อคู่ และตัวเขาก็จะพยายามเพื่อเรา เขาจะเอาเรามาเป็นครอบครัวเป็น justice justice มันดีนะเว้ย มันเป็นไพ่เหมือนกับว่า จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายอะ มันไม่ใช่ว่ามาให้ความหวังเราลมๆแล้งๆอะ คือมันจะเอาเราจริงอะ เอาจริงจดทะเบียนเปิดตัวพ่อแม่แต่งงานทำทุกอย่างให้มันถูกต้องอะ Judgment ก็คือมึงกับกูเป็นผัวเมียกันอยู่กินกันอะไรประมาณนี้เลยอะแต่งงาน คือประกาศให้โลกรู้อะไรอย่างเงี้ยฟ้าดินต้องรู้ว่ามึงกับกูเป็นผัวเมียกัน <laughs> คือนางไปพูดแบบว่าบ้าบ้าคลั่งอะแล้วดูจะทำจริงด้วยนะ Knight ดาบแปดเหรียญไม่ธรรมดานะดูเป็นคนแรงๆอยู่อะดูเป็นคนแบบ ก็กูจะเอาคนนี้เป็นเมียเป็นผัว แล้วจะเอาถึงขั้นแบบ จดทะเบียนสมรสแต่งงานอยู่กิน คือยังไงคนเนี้ยก็ต้องมาเป็นคู่ชีวิตเขาอะเขาไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าอุปสรรคจะเยอะแค่ไหน คู่แข่งจะเยอะแค่ไหน คุณจะสวยเลิศเลอ perfect แค่ไหน คู่แข่งจะมาแย่งกูไม่ยอมกูจะเอามึงอะทำไมอะไรอย่างเงี้ย แล้วดูเขาไม่ได้มาเล่นนะ เขา fierce มาก เขาดูจริงจังมาก เขาไปพูดแบบ ไปพูดแบบว่าโอ้โหแบบรุนแรงมากนะคะ เหมือนแบบคุณจะไม่รอดนะคะ คุณกองเพนกวินนะคะ ยังไงคนนี้ก็จะต้องมาเป็นสามีหรือภรรยาคุณในอนาคตนะคะ อ่ะโอเค ทีนี้มาดูคำแนะนำจากไพ่ว่าไพ่จะแนะนำอะไรคุณกองเพนกวินเกี่ยวกับประเด็นนี้นะคะ สี่ไม้อุ้ยตายแล้วไพ่แต่งงาน ตายแล้วเพนกวิน Lover อุ้ย ขนลุกมากแม่ สามถ้วย จะพูดจะพูดดอกไม้พูดไม่ได้มันหยาบแต่ว่าเวลาเราดีใจใช่ป่ะเราจะดอกไม้ไว้ก่อน อุ้ย The Sun โอ้ย ฉันไม่เปิดต่อแล้วนะคือไพ่สี่ใบนะมันเลิศมากคุณเพนกวินคะเตรียมเตรียมเตรียมโดนสารภาพรักเตรียมโดนขอเป็นแฟนเตรียมโดนขอแต่งงานได้เลยความสัมพันธ์เนี้ย เขาเขาไปพูดขนาดเนี้ยพูดกับคนในครอบครัวพูดกับญาติผู้ใหญ่อะไรขนาดเนี้ยแสดงว่าเขาจะมาขอคุณหรือเปล่า คุณไม่รอดนะ เนี่ย ความสัมพันธ์เนี้ยยังไงก็ต้องได้แต่ง เขารักคุณน่ะ เขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณ เขาอยากมีลูกกับคุณ คนเนี้ยยังไง ยังไงก็ตามอ่ะ เขาเลือกคุณแล้ว มันเหมือนมันต้องได้ลงเอยกัน ได้แต่ง ได้เป็นแฟน ได้ โอ้โห กองเนี้ยไม่ดูแล้ว ไม่ดูแล้ว มันเป็นแฟนกันแน่นอน มันต้องสมหวังในความรักอ่ะ แล้วสมหวังถึงขั้นแต่งงาน สมหวัง สมหวังแบบโคตรๆอ่ะ มีลูก มีเต้า อยู่กินกันเป็นครอบครัว แต่งงาน มีความสุข โลกรู้ ฟ้า ทั่วฟ้าเมืองไทย ทั่วโลก ทั่วทวีป ทุกคนจะรู้กันหมดนะคะ ว่านี่คือผัวเมียกัน นี่คือแฟนกัน ได้แต่งกันนะจ๊ะ โอ้ยมีความสุขอ่ะ เหมือนไพ่บอกว่าคู่นี้มีโอกาสสมหวังแบบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ โอเค <laughs> จบแล้ว โอ้ย เพนกวิน น่าอิจฉามากนะคะ อ่า ต่อไปกองสุดท้าย กองสิงโตเด้อ สิงโตจ๋า เขาพูดถึงคุณ กับคนอื่น รอบตัวเขาล่าสุดนะ เอาพลังงานล่าสุดนะ เขาพูดถึงคุณกับคนอื่นรอบตัวเขาว่ายังไงบ้างนะคะ คุณกองสิงโตเป็น feel แฟนความรักเสน่หาชู้สาวแอบรักแอบชอบอะไรพวกนี้นะ อ่ะ พูดว่ายังไงบ้างมาดูกันเลยค่ะ สองดาบ หกดาบ คิงถ้วย สี่ไม้ โอ้ ทำไมดีจัง พูดถึงดีอะเนี่ย แล้วมันมีสองดาบ แสดงว่านางไปพูดจริง แปดไม้ สี่เหรียญ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวแอปขยายนิดนึงนะว่านางไปพูดกับใคร แต่มีการพูดปรึกษาเรื่องเราจริงอะ เดี๋ยวขอดูลักษณะของคนที่นางไปปรึกษาหน่อย Empress น่าจะแม่นะ ถ้า Empress น่าจะแม่ แม่ห้าไม้ จัดคนในครอบครัวเนี่ยแหละ คนในครอบครัวแม่อะไรอย่างเงี้ย ญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง อืม แล้วก็ แล้วก็เป็นแนวน้องชายหลานอะไรพวกเนี้ย เป็นคนในครอบครัวเนี่ยแหละ อารมณ์แบบแม่เขา น้องสาวเขา น้องชายเขา หลานเขาอะไรเงี้ย เหมือนนางก็ดูพูด พูดหลายคนนะอะ ประมาณว่าเป็น feel คนในครอบครัวบางทีมีแอปเห็นเป็นแนวเพื่อนสนิท เพื่อนสนิทที่เป็นสนิทจริงๆอะอะ มีพูดอยู่ พูดถึงคุณอยู่ถามว่าเขาพูดยังไง อะ เดี๋ยวแอป แอปขอขยายสองดาบหกดาบนิดนึงค่ะ ควีนดาบ คุณน่าจะดุหรือเปล่า ควีนดาบ เดอะมูน อุ้ยเขาเศร้า เขา เขาเหมือนประมาณแบบว่า เขาเครียดกับคุณอะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นควีนดาบ เหมือนควีนดาบมันจะเป็นแบบ เป็นผู้หญิงที่รักศักดิ์ศรี มีอีโก้สูง หรือเป็นผู้หญิงที่ตัดได้ตัดอะ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกว่าฉันจะต้องมา แบบว่าทู่ซี้ยอมทนกับความสัมพันธ์ไม่ดี เหมือนเขาน่าจะไปปรึกษาคนในครอบครัวเขาอะ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนสนิทลูกหลานอะไร หมายถึงหลาน ไม่ใช่ลูก เหมือนกับว่าเขาไปพูดประมาณแบบว่า เนี่ยผู้หญิงคนเนี้ยคุณกองสิงโตโหดมากเลยอะ ใจเด็ดมากเลย ตัดผม ตัดขาดผมนะ แล้วดูเขาจะไปจากผมตลอดเวลา ผมเครียด ผมเศร้า ผมรักเขา ผมกินไม่ได้นอนไม่หลับเลย แล้วผมอะรักเขามากเนี่ย คิงถ้วยสี่ไม้ ผมอะอยากจริงจังกับเขานะ รักถึงขนาดอยากแต่งงาน อยากสร้างครอบครัว อยากเป็นแฟน อยากเป็นสามี ถ้า ถ้ายังไม่ถึงขั้นนั้น เขาก็จะประมาณว่าอะ อยาก อยากคบกับเราไปยาวๆอะ อยากมั่นคงกับเราอะ อืม เขาก็ดูเครียดอะ เหมือนเขาเครียดอะ เขารู้สึกว่า แอบว่าคนกองสิงโตมีประเด็นอะไรกันมา อาจจะทะเลาะกันมาหรือความสัมพันธ์ไม่ค่อยดี แล้วเขา เขาก็คงกลัวเราตัดเขากลัวเราเลิกอะไรอย่างเงี้ย กลัวเสียเราไปเขาอยู่ไม่ได้นะ เขาเครียดอะ เครียดมาก เศร้าอะ แบบถ้าผู้หญิงคนนี้ตัดผม ผมจะอยู่ยังไง ผมรักเขา ผมต้องการไปต่อกับเขา ทำยังไง อยากรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ อะไรประมาณเนี้ย เหมือนไปขอคำปรึกษาประมาณนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูคำแนะนำจากไพ่ว่า อ่ะ ไพ่เขาจะแนะนำอะไรคนกองสิงโตเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นเรื่องพูดถึงคุณกับคนอื่นรอบตัวว่ายังไงนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ได้ไพ่เก้าถ้วยค่ะ The Moon ฤาษี เนี่ยนะเขาไปพูดจริงๆนะเนี่ย เขาดูเครียดอะ แปดไม้ โอ้ยสิบถ้วย เขา เขาแอบว่าไพ่อะจะสื่อลักษณะที่ว่าแนะนำคนกองสิงโตว่าเขาน่าจะทำอะไรผิดกับคุณมาสักอย่างนึงอะ เออ เหมือนเช่นเก้าถ้วยก็อาจจะ มีความแบบเจ้าชู้ไหม คบซ้อนไหม คุยซ้อนไหม หรืออันนี้ อันนี้มันได้หลายประเด็นนะ หรือประเด็นต่อมาเขาอาจจะทำผิดกับคุณด้วยตัวของเขาเองจริงๆ เหมือนเขาไม่ได้ตั้งใจ เช่น เขาอาจจะพูดจาไม่ดีแรงๆ หรือทำอะไรผิด แล้วสักเรื่องนึงอ่ะเป็นเรื่องใหญ่อยู่แล้ว แล้วเขาอ่ะ เขา เขาสำนึกผิดกับคุณมากเลยอ่ะ ฤาษีอะไรเงี้ย เหมือน เหมือนไพ่มันสำนึกจากใจเลยอ่ะ เขาอยากขอโทษ เขาอยาก ออกบวชเพื่อขอโทษคุณ <laughs> เพื่ออโหสิกรรมอะไรประมาณนี้เหมือนเหมือนเหมือนนางดูเครียดจังเลยอะดูนางแบบ ไพ่บอกว่าเขาสำนึกผิดแล้วจริงๆนะไม่ว่าในอดีตเขาทำอะไรไม่ดีกับคุณก็ตามไม่ว่าจะ คลุมเครือไม่ชัดเจนหรือทำอะไรที่มันไม่ดีไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามอะเขาอยากขอโทษเขาเสียใจเขาผิดไปแล้ว เขาเขาอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมาคบกันต่อไป มาคบกันจนไปเป็นครอบครัวมีลูกมีเราเป็นภรรยามีเขาเป็นสามี มาแต่งงานกันเราคบกันใหม่ได้ไหมขอโอกาสอะไรประมาณเนี้ยเหมือนนางน่าจะสำนึกผิดอะอยากขอให้เรากลับมาเริ่มต้นกันใหม่แล้วกลับมาเป็นครอบครัวเป็นความรักแท้ได้ไหม อืมถ้าถ้าสมมติคุณมาถามถึงความสัมพันธ์เก่าๆแบบเลิกกันไปนานแล้วเออคนนี้ยังไม่ลืมเรานะ เขายังไม่ลืมเราทุกวันนี้ยังตามส่องยังยังอยากเป็นแฟนอะไรยังอยากกลับมาเป็นครอบครัวอยู่ยังเสียดายเราอยู่เลย นะคะโอเคค่ะนี่ก็คือคำตอบของกองสิงโตนะจ๊ะ ค่ะแอปก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนี้กันจนจบเลยนะคะใครมีหัวข้ออะไรก็แนะนำกันมาได้เลยทั้งหน้าไมค์หลังไมค์นะจ๊ะโอเคค่ะแอปก็ขอให้ทุกท่านเลยนะคะไม่ว่าใครก็ตามที่เข้ามารับฟังรับชมมาดูคลิปนี้ขอให้ทุกท่านได้รับ แต่ความสุขสมหวังในทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักโชคลาภเงินทอง ความสุขในทุกๆวันให้หลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตคุณอย่างต่อเนื่องมั่นคงไม่ขาดสายไปจนตลอดชีวิตของทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้กันเลยนะคะโอเคค่ะ ก็แอปก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะบ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า